อัศจรรย์คนเกิดวันพระ ในมุมมองของโหราศาสตร์ ผู้ที่เกิดวันพระ จะได้รับอิทธิพลจากพระจันทร์ ต่างจากผู้ที่เกิดในวันธรรมดา แต่ก่อนอื่น วันนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า วันพระคือวันอะไร วันพระก็คือวันที่พระพุทธศาสนา หรือพุทธศาสนิกชน ใช้เป็นวันทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนานั่นเอง หลักๆก็คือการถือศีลฟังธรรม เข้าวัดเข้าวา โดยหมายเอาในวันที่เป็นวันพระ ก็คือพระจันทร์อยู่ในดิถี ในวันขึ้น8ค่ำ วันขึ้น15ค่ำ วันแรม8ค่ำ และวันแรม15ค่ำ เดือนใดเป็นเดือนขาดก็ถือเอาวันแรม14ค่ำแทน และพูดง่ายๆ ว่าเมื่อดวงจันทร์โคจรถึงวันเดือนดับ เดือนเพ็ญ กึ่งเพ็ญ จะข้างขึ้นหรือข้างแรม ก็นับเอาว่าเมื่อนั้นคือวันพระ ซึ่งในแต่ละเดือนก็จะมีวันพระอยู่4วันด้วยกัน ความเป็นมาเดิมมีว่า แต่เดิมในสมัยยุคพุทธกาล กลุ่มนักบวชนอกศาสนาพุทธจะมีชุมนุมกันอยู่เป็นประจำทุกวัน8ค่ำและ15ค่ำ ซึ่งหนหนึ่งพระเจ้า ก็ได้เข้ากราบทูลต่อพระพุทธเจ้าว่า นักบวชอื่นๆมีวันประชุมสนทนากันเกี่ยวกับศาสนาของเขาแล้ว แต่ศาสนาพุทธยังไม่มี พระพุทธเจ้าได้ฟังดังนั้นจึงตรัสว่า งั้นก็ให้มีประชุมคณะสงฆ์กันบ้าง ในวัน8ค่ำ15ค่ำเช่นกัน และตั้งแต่นั้น จึงมีการชุมนุมของเหล่าพระสงฆ์และใช้เป็นวันแสดงธรรมเทศนากันสืบมา เมื่อเรารู้ที่มาของการเป็นวันพระ ก็มาถึงการทำความเข้าใจ เรื่องแรมค่ำกันบ้าง แรมค่ำคือข้างขึ้นข้างแรมนั้น มาจากดวงจันทร์นั่นเอง ในทางโหราศาสตร์ หรือดาราศาสตร์ ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองและหมุนรอบโลก ด้วยระยะเวลาเท่ากัน รอบละประมาณ 27.3 วัน เวลาปัดเศษรวมเศษ จึงนับกันคร่าวๆว่าอยู่ที่ 28 วัน ในทางโหราศาสตร์ ดวงจันทร์จึงโคจรอยู่ในแต่ละราศี ประมาณราศีละ2วันครึ่ง และเดินทางของดวงจันทร์นี้เองที่ทำให้เกิดจังหวะต่างๆ อันสัมพันธ์กับอาทิตย์ ดังตัวอย่างดังนี้ วันอมาวสี คือวันแรม15ค่ำคือวันเดือนดับ เกิดจากการที่พระจันทร์อยู่ทางเดียวกับดวงอาทิตย์หรือร่วมราศีกันกับดวงอาทิตย์ระยะ0 องศา ภาษาโหรเรียกกันว่ากุมกัน ดวงจันทร์หันหน้าด้านมืดหาเรา เมื่อเรามองจากโลกจึงจะไม่เห็นพระจันทร์เลย วันขึ้น8ค่ำที่ดวงจันทร์จะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์90 องศา หรือนับว่าเป็น4ต่อ4กัน ภาษาโหรเรียกว่าจตุโกณหรือฉากกัน เช่นดวงอาทิตย์อยู่ในราศีเมษ ดวงจันทร์อยู่ในราศีกรกฎเป็นต้น วันปุรมณี คือวันขึ้น15ค่ำวันเดือนเพ็ญหรือวันพระจันทร์เต็มดวง หรือเรียกกันว่าฟูลมูน เกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์อยู่ตรงข้ามกัน มีระยะห่างกัน180 องศา ภาษาโหรเรียกว่าเล็งกัน เหตุการณ์เช่น ดวงอาทิตย์อยู่ในราศีพฤษภ ดวงจันทร์อยู่ในราศีพิจิก จันทร์จะรับแสงจากอาทิตย์จนสว่างอย่างที่สุดในเวลาดังกล่าว ซึ่งเราจะเห็นด้านสว่างของดวงจันทร์อย่างเต็มที่ วันแรม8ค่ำ ดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในตำแหน่งมุมฉาก ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์อีกครั้ง มีระยะห่าง 90 องศา หรือนับเป็น4ต่อกัน อยู่ในราศีมังกร ดวงอาทิตย์อยู่ในราศีเมษ ซึ่งเราจะมองเห็นด้านสว่างและด้านมืดของดวงจันทร์มีขนาดเท่ากันอีกครั้ง ในทางโหราศาสตร์อาทิตย์และจันทร์จึงคือตัวกำหนดภาพปุ่มดวงที่สำคัญ และเป็นจุดเริ่มต้นของลัคนาราศี ฉะนั้นระยะเชิงมุมระหว่างดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์กับดวงชะตาจึงมีความหมายมาก คำว่าเกิดวันพระเอาเข้าจริงๆแล้วจึงหมายถึงบุคคลที่เกิดในช่วงที่พระจันทร์กำลังโคจรอยู่ในระยะที่เป็นจุดตัดสำคัญ เป็นวันที่ขึ้นพลังจากดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์มีความเข้มข้นสูง และในกลุ่มผู้ถือศาสนาพุทธเป็นวันที่ยังจะมีพลังจากการประกอบพิธีทางศาสนาต่างๆ กระจายอยู่อย่างหนาแน่น เหตุการณ์ก่อนวันพระหนึ่งวัน ยังเป็นวันที่เรียกกันว่าวันโกน คือวันที่พระสงฆ์จะปรงผมให้เรียบร้อยดี เพื่อเข้าร่วมพิธีกรรมในวันรุ่งขึ้น และถือกันว่าเป็นวันที่ภูตผีปีศาจจะได้รับอนุญาตให้ออกมารับส่วนบุญเป็นกรณีพิเศษด้วย ซึ่งทางไสยศาสตร์จึงนิยมใช้เป็นวันปล่อยของกันด้วย และกลับไปที่คำถามว่าผู้เกิดวันพระจะมีดวงชะตาต่างจากผู้เกิดวันธรรมดาหรือไม่ ตำราโบราณกล่าวว่า ผู้ที่เกิดในวันแปดค่ำไม่ว่าจะขึ้นหรือแรม จะประสบความร่ำรวย มีชีวิตครอบครัวที่มีความสุข จะมีภาระหน้าที่ทางการงาน อันจะนำชื่อเสียงมาให้ตนเอง ผู้ที่เกิดในวันขึ้น15ค่ำไม่ว่าข้างขึ้นหรือข้างแรม จะเป็นคนที่มีสุข มีชีวิตครอบครัวที่ดี ได้รับความนับถือจากสังคม และจะมีความมั่งคั่งร่ำรวย แต่อย่างไรก็ตาม ในวันขึ้นหรือแรม ก็ยังมีคำทำนายอีกเช่นกัน ผู้ที่เกิดวันพระ กล่าวโดยสรุปย่อว่า จะได้รับระยะเชิงมุมที่สำคัญจากฟากฟ้า อาจมีชีวิตที่แตกต่างจากคนอื่นธรรมดาเป็นบางส่วน แต่ก็คงย้ำว่าเป็นบางส่วนเท่านั้น เพราะชีวิตคนก็ยังต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆอีกมากมายนั่นเองค่ะ และมีอีกความเชื่อหนึ่ง ความเชื่อ3ประการที่อาจเกิดขึ้นในวันพระ ความเชื่อ3ประการที่เกิดขึ้นในวันพระ โน้มน้าวจิตเข้าสู่ทางสายบุญ วันพระเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วันธรรมสวนะหรือวันอุโบสถ เป็นวันแห่งการถือศีลฟังธรรม ประกอบคุณงามความดีในคติพุทธ โดยในเดือนหนึ่งจะมีวันพระอยู่ทั้งหมด4วัน คือวันขึ้น8ค่ำขึ้น15ค่ำแรม8ค่ำแรม15ค่ำหรือแรม14ค่ำในเดือนขาด วันพระจึงเป็นวันพิเศษในทางพระพุทธศาสนา ในสมัยก่อนหากถึงวันพระ พุทธศาสนิกชนก็มักจะเดินทางไปที่วัด เพื่อฟังพระธรรมเทศนา จวบจนในปัจจุบัน พุทธศาสนิกชนก็ยังให้ความสำคัญกับวันพระ หลายคนถือเอาวันพระเป็นวันของการถือศีล เป็นวันทำบุญใส่บาตร และอื่นๆอีกมากมาย วันพระจึงเป็นวันสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล โดยมีความเชื่อ3ประการ ที่โน้มน้าวจูงใจให้คนทำความดีละเว้นจากความชั่ว เทวดาลงมาตรวจโลกมนุษย์ในวันพระ ท้าวทัตตรัฐะ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ ท้าวเวสสุวรรณ เทพทั้งสี่องค์นี้เรียกว่า ท้าวจตุมหาหรือท้าวจตุโลกบาล ท่านคือเทพผู้เป็นใหญ่ คุ้มครองรักษาทั้งสี่ทิศ ในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง มีอำนาจหน้าที่ในการปกครองดูแลสอดส่องโลกมนุษย์อีกด้วย ทำให้ในทุกวันพระจะต้องมาตรวจตาโลกมนุษย์ โดยวัน8ค่ำท่านจะใช้บริวารลงมาตรวจ ในวัน14ค่ำ บุตรของท้าวจตุมมหาราชจะลงมาตรวจที่สำคัญอย่างยิ่ง คือวันพระ15ค่ำ ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ท่านจะลงมาตรวจด้วยตนเอง โดยทุกวันพระของการมาตรวจโลกมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นบริวารของท่านมาตรวจ บุตรเท้าของจตุมมหาราชมาตรวจ หรือเท้าจตุมหาราชมาตรวจเองก็ตาม สิ่งที่ต้องทำก็คือ ท่านจะมาตรวจดูว่า มนุษย์ผู้ใดได้ทำความดี แล้วก็จะจดชื่อสกุลในแผ่นทองคำ นำไปถวายคณะเทวดาในชั้นดาวดึงส์ซึ่งมาประชุมกันณสุทันมสภา หากรายชื่อมนุษย์ที่ทำบุญมีน้อยกว่าทำบาป เหล่าเทวดาก็จะเสียใจ เนื่องจากเห็นว่าจะไม่มีเทวดาใหม่ๆมาเกิดบนเทวโลก แต่ในอบายภูมิก็จะมากไปด้วยผู้ที่ประพฤติตนไม่ดี ซึ่งขณะเดียวกันหากดูรายชื่อแล้ว มนุษย์ทำบุญมีมากกว่าทำบาป เหล่าเทวดาก็จะดีใจ เพราะต่อไปจะมีเทวดาใหม่ๆมาเกิด ส่วนพวกที่เกิดในอบายภูมิก็จะลดน้อยลง เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นความเชื่อของคนในสมัยก่อนเท่านั้นค่ะ แต่ก็ยังปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ 20 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 12 อังคุตตรนิกาย เอกทุกะติกานิบาต ราชสูตรที่ 1 ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสถึงเรื่องดังกล่าวไว้ปรากฏดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในดิถีที่แปดของปัก เทวดาผู้เป็นบริวารของท้าวจตุมมหายอมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ว่า ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา เกื้อกูลแก่บิดา เกื้อกูลแก่สมณะ เกื้อกูลแก่พราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในสกุล อธิษฐานอุโบสถ ปฏิบัติทำบุญ มีอยู่มากมาย แลหรือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในดิถีที่14ของปัก พวกโอรสของท้าวจตุมหาราชยอมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ว่า ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดาทำบุญเมื่ออยู่มากแลหรือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในวันอุโบสถ15ค่ำนั้นท้าวจตุมมหาราช ย่อมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ด้วยตนเองทีเดียวว่า ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา เกื้อกูลแก่บิดา เกื้อกูลแก่สมณะ เกื้อกูลแก่พราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ในสกุล อธิษฐานอุโบสถ ปฏิบัติทำบุญ มีอยู่มากแลหรือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา ปฏิบัติทำบุญมีอยู่น้อย ท้าวจตุมมหาราชบอกถึงเหตุที่กล่าวมานั้น แก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ซึ่งมาประชุมกัน อยู่ณสุธรรมสภาว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา ปฏิบัติทำบุญมีน้อย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ย่อมพากันเสียใจว่า ดูก่อนผู้เจริญทั้งหลาย กายทิพย์จักเสื่อมหาย อสุรกายจักเต็มบริบูรณ์ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ถ้าในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา ปฏิบัติทำบุญมีอยู่มาก ท้าวจตุมมหาราช ย่อมบอกถึงเหตุที่กล่าวมานั้น แก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ซึ่งมาประชุมกันณสุธรรมสภาว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา เกื้อกูลแก่บิดา เกื้อกูลแก่สมณะ เกื้อกูลแก่พราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในสกุล อธิษฐานอุโบสถ ปฏิบัติทำบุญ มีอยู่มากแล เพราะเหตุนั้น พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ย่อมพากันดีใจว่า ดูก่อนผู้เจริญ กายทิพย์จักเต็มบริบูรณ์ อสุรกายจักเสื่อมสูญ เทวดาฟังธรรม มนุษย์เข้าวัดถือศีล ความเชื่อประการที่สอง สมัยก่อนผู้คนบางส่วนเชื่อว่า วันพระเทวดาไม่อยู่ เพราะเทวดาจะมาฟังมัทธรรมเทศนาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทวดาจึงไม่อาจมาดูแลปกป้องมนุษย์ได้ ทำให้คนสมัยก่อนหยุดทำงานในวันพระ แม้แต่ใบไม้สักใบก็จะไม่เด็ดออกจากต้น กรงฆ่าสัตว์ต่างๆ ก็จะหยุดทำลายชีวิต โดยเฉพาะในวันพระใหญ่ขึ้น15ค่ำจะเคร่งครัดเป็นพิเศษ สิ่งที่ทำเพื่อละเว้นจากการทำความชั่ว รักษาศีลเข้าวัดฟังธรรม เพื่อปกป้องตนเองให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดี มีความเชื่อกันอีกว่าในวันพระอาจจะมีการปล่อยของที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ทำให้บางคนที่มีจิตใจอ่อนแอชะตาตกถูกลมเพลมพัด ดังนั้นจึงงดกิจทั้งปวงทั้งการทำงานการเดินทางไกลเข้าวัดฟังธรรมอย่างเดียวเท่านั้น ความเชื่อในเรื่องนี้ที่ได้ยินได้ฟังสืบๆต่อๆกันมาก็เพื่อจูงใจให้คนเข้าวัดถือศีลทำความดีละเว้นความชั่วสร้างบุญให้เกิดแก่ตนเองโดยไม่หวังพึ่งพาเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเพราะบุญกุศลเท่านั้นจะเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันตนเองให้รอดพ้นจากสิ่งไม่ดี ยมโลกงดทรมานสัตว์ มีความเชื่อว่าเฉพาะในวันพระใหญ่ขึ้น15ค่ำยมโลกจะงดการทรมานสัตว์ที่ได้รับการโทษทัณฑ์1วัน และเปิดโอกาสให้สัตว์นรกเหล่านั้นสามารถรับบุญจากมนุษย์ได้จึงทำให้เชื่อว่าในวันพระใหญ่จะมีวิญญาณออกมามากมายกว่าปกติเพื่อมาขอส่วนบุญกับมนุษย์ ขณะที่ในบางความเชื่อก็ว่า ในยมโลกจะหยุดทรมานสัตว์นรกเท่านั้นแต่ไม่ได้ปล่อยให้ออกมา ส่วนในมหานรกหรือนรกขุมใหญ่ สัตว์นรกก็ยังคงรับกรรมของตนตามปกติ อย่างไรก็ดีความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่คนสมัยก่อนบอกเล่าสืบมา เพื่อให้ลูกหลานได้ทำบุญถือศีลในวันพระ แล้วอุทิศบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับ หรือวิญญาณทั้งหลายที่ไม่ใช่ญาติก็ตาม ซึ่งการอุทิศบุญให้วิญญาณก็เป็นการทำบุญอีกประการหนึ่งเช่นกัน สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับวันพระมีอยู่มากมายหลากหลายแตกต่างกันไป ในแต่ละท้องถิ่นที่ได้ยินได้ฟังมา ส่วนจะเชื่อหรือไม่ ก็สุดแท้แต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล หากแต่พิจารณาแล้วความเชื่อเหล่านี้ก็มีประโยชน์อยู่ไม่น้อยเพราะได้โน้มน้าวชักจูงให้คนทำความดีละเว้นความชั่ว เพียงแค่ไม่กี่วันใน1 เดือนก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำเพราะอาจเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายคนที่อยากทำความดีในทุกๆวัน ไม่ใช่เฉพาะวันพระเท่านั้น